ก็เป็นวันที่2 มิถุนายน 2 กรกฎาคม 2564
เสาโทแปลว่าเสาสองครับแต่ว่าไม่เคยมีใครว่าเสา เสาตีแปลว่าเสาสาม
วันนี้ก็ได้ฤกษ์มงคลเป็นวันธรรมสวนะ
เสาเอกเอกแปลว่าหนึ่ง
เป็นวันพระวันมงคลวันประเสริฐ ได้ฤกษ์เบิกชัยในการยกเสาเอกเสาโท
แปลว่าหนึ่ง เสาโทแปลว่าเสาสอง
งานก่อสร้างศาลาโดมอเนกประสงค์วัดหนองหัวฟาน
ตอนนี้
มีโยมพระครูมงคลมหานามได้ดำเนินการ
8:33 นาทีแล้ว
จัดเตรียมเครื่องสังเวยสิ่งศักดิ์สิทธิ์
นะ 8:33 นาที
โยมพ่อประคองเงื่อนกลาง
พอ50 นาทีก็
โยมอภิชัยเป็นภาคสกุลโยมชยกโสรสปัจฉิมมี
อีกแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวนิมนต์พระสงฆ์ไปตั้งประจำอาสนะสงฆ์
แล้วก็มีคณะสัตราญาติโยมโยมกำไลลื่นกลาง
โยมจำลองฝ่ายน้ำปานะคุณคอยดูเด้อ น้ำปานะ
ได้มาร่วมในประกอบพิธีมากหน้าหลายตา
นะ คอยดูเรื่องน้ำปานะ
สาธุอันนี้โยมพี่วรัญญาโยมพี่ประนอม สาธุ
ได้พ่อมงคลมหานามมาเป็นพราหมณ์ให้
โยมแม่ตองไปใส่หลุมมันย่างดอกไม้เขาตอกดอกไม้
มงคลแปลว่าดี วัตถุมงคลแปลว่าของดี
จ้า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 
วัตถุแปลว่าสิ่งของ
สาธุจ้าจ้าจ้า
พวกเหรียญพวกอะไรต่างๆนี่นะที่เขาใช้คำว่าวัตถุมงคลเนี่ยพายันก็ดีอะไรก็ดี
นี่มาใครนะโยมแม่ทองม้วนโยมแม่
เพราะฉะนั้นคำว่าวัตถุมงคลแปลว่า
แม่กระชง
ของดี
แม่ลีแม่ลืบ
วันนี้ได้คนชื่อมงคลมาทำพิธี
โยม จ้าโยมแม่หลอด
มงคลแปลว่าดีเพราะฉะนั้นอะไรมันก็ดีไปหมด
โยมแม่สวอง
เงินทองก็ไหลมาเทมา
แม่พุ่ม
ขนาดถือถุงหูหิวก็ยังได้ตังค์
แม่ไทย
เงินทองไหลมาเทมาช่างก็จะ
หลายญาติหลายโยมเด้อแม่อำนวย โยมมหาประทวนโกศกวัดหนองหัวฟาน
ทำงานด้วยความสะดวกราบรื่น อย่าให้มีอุปสรรคมาคัดมาของ
จ้าครูลิ นถ่ายแล้วครูลินถ่ายแล้ว ด็อกเตอร์ถ่ายแล้ว
พยายามเลยช่างเด้อให้แล้วเสร็จตามสัญญา
โยมพี่อ้อยขอพักดี โยมสมพงษ์โย
4 เดือนพี่น้องอยากเห็นโดมแล้ว
มสมพงษ์
อยากใช้โดม
แล้วก็โยมรุน
ไม่ยากเดี๋ยวพื้นโดมเดี๋ยวจะหาตังค์
ครับ
เข้าพรรษานี่ก็
โยมสมส่วนอภินภาคสกุล
ทำพื้นโดมนี่ จอมคนละ1 ตารางเมตรคนละ1 ตารางเมตรนี่จะไปไหนเดี๋ยว ทำพื้นโดมนี่นะ
ทีมงานโยมพ่อแหวนมาแค่นี้นี่
ของโรงพยาบาลทำมาหลายแล้วตะเตียก
พอปุนพอเงินมาแล้ว
เททางเทคอนกรีตรอบสระยังเทมาแล้ว
พอปุนยังไม่มาใครอีก
ภาษาอะไรก็พื้นโดมแค่นี้
<laughs> สาธุสาธุโยม
นะ ช่างทำเร็วๆเถอะเนาะ อยากเห็นแล้วอยากเห็นแล้วนะ
พ่อปุนพ่อ
อ้าวตอนนี้ทำพิธีพราหมณ์ทำพิธี พ่อพราหมณ์พ่อมงคลยกขันห้า
เดี๋ยวประมาณสัก 9 นาฬิกา 9 นาฬิกา
บูชาเทวดาไหว้พระภูมิเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ณ
จ้า จ้าเดี๋ยว จะนั่นอีกทีนึงจ้าเดี๋ยวจะได้แจ้งอีกทีนึงจ้า
บริเวณก่อสร้างนี้ต่อไปให้มีแต่สิ่งดีงาม
จ้าเดี๋ยวจะ จ้าเดี๋ยวจะบอกไปให้โยมบุกไม่บอกให้นาเด้อ
นะแม้ว่า ผ่านมา
จ้าจ้าจ้า
จะมีไฟไหม้กุฏิ นะครับแต่สิ่งร้ายก็กลายเป็นดีผ่านไปแล้ว
สาธุจ้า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  จ้าได้มากด้วยก็มาร่วมกันโยม
เทพเทวดาก็ดลบันดาล ให้มีการสร้างโดมให้พบแต่สิ่งดีงามเจริญรุ่งเรือง
<laughs> จ้า รูปจ้า จ้ามีใครมาได้เด
ไหวอาหารห้วานข้าว
อ
บูชา
นิมนต์หลวงพ่อหลวงพี่เตรียมตัวเลยครับเดี๋ยวรอเจ้านัตบลก่อน
บุหรี่ยาเหรียญ
เราเตรียมพร้อมเดี๋ยวพระผู้ใหญ่มาเราก็จะได้ทำพิธีประกอบพิธ
ตอนนี้รอ9 นาฬิกา
ี 9 นาฬิกา
ฮะ
อันนี้เป็นหลุมมงคลนะครับหลุมเสาเอก
โอ้ท่านจะนั่งนานเด้
ลงโดมเด็กประสงค์วัดหนองฟาน
นั่งอีกนานเด้ นั่งอีก 30 นาที
มีอะไรโยมไปโยม อันนี้มีเครื่องสังเวยข้าวตอกดอกไม้พานพุ่ม
ไม่พระสงฆ์มาพร้อมหมดหรือยังล่ะ เอาพิธีตรงนี้เสร็จแล้ว
ขันห้า ข้าวน้ำโภชนาหาร อันนี้ก็เป็นข้าว
เดี๋ยวหลวงพ่อจะค่อยมา
น้ำโภชนาหาร
หลวงพ่อเคยบ่นพิธีก่อนเรื่อง
ผลหมากรากไม้กล้วยไข่
ลาหลวงพ่อรีบ มาหาทวนนะเร็วดีปะละวะหลวงพ่อว่า
ข้าวตอกดอกไม้เนี่ย
ไม่ได้ดอกเด้
อ้าวโยมมา
กันเลิกดีกันมันพร้อมแล้วกันเลิกดี
จะเอาทำไงที่นี่
มาพี่น้องมา
อาศัยเสาเอกอาศัยเสาเอกนี่
เจ้าของเสาเจ้าของเสาคนละหมื่นมาหมดยัง
คืออาศัยใส่เสาเอกทุจ้าทุจ้าสาธุนะสาธุจ้าจ้า
เมื่อกี้นี่นะ4,000เท่าไหร่ ปัดโธเดินนี่จะกรอบอะไรท่านเจ้าอาวาส แม่เดินแป๊บเดียวนี่นะผมพูดกักกักเมื่อเช้ามาได้เท่าไรเมื่อเช้านี่นับไหม
โอ้เดี๋ยว จะเป็นเปีย เดี๋ยวจะเป็นเปีย
ได้เท่าไรเมื่อเช้า ป้าปาเองนะ
เพิ่มอีก 40 บาท
แห่ต้นติ๊กแก้ถุงออกอีกแล้ว ย่ามใจดิเขาเรียกย่ามใจเนาะ
โอเคนี่พอ
เอาหันหน้ามาทางนี้ทางนี้ เดี๋ยวจุดธูปจุดเทียนกราบพระทางนี้